ครับผมสวัสดีเช้าวันจันทร์ครับผมมื้อนี้จะ มี เมนูแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม หรือท่านผู้ชมเบิ่งนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะไปเฮ็ดลวกจิ้มไข่หำบักบก เสือติดมันนะครับ แล้วตามด้วยอูเพียบักบกกับเสือนะครับผมเนาะ มันก็มีแบบให้ไหลคือกันบักพร้าวกับ ไข่หลัง ซอยจุ นะครับผมไปครับยาวเลยครับผม เนี่ยอันนี้เอาเป็นลวกจิ้มก่อนนะครับเนาะ นี่บักบกครับผมแซ่บๆของหายากมีบ่ค่อยได้หลายนะครับเนาะ ของแท้ มาครับมีไข่หำวัวนะครับเนาะ แบบนี้เป็นอันนี้มันโยซีแบบนี้ครับผม บักบกไข่หำติดมันเนาะครับเนาะให้เป็นลวกจิ้มนะครับเนาะอันนี้เพิ่นจ่องนะครับ ของ เอฟ ซี ทาง พุ่นละ อีซูซุนะครับผมโอเค ว่าว่ากัน โทรจ่องนะครับโทรจ่องโทรล็อก ไว้ ส่วนมากก็มีข่าตะไคร้ใบกรูดนะครับเนาะปรุงเครื่องนะครับผม แซ่บคือเก่า ตามด้วยขี้เพียนะครับ ต่อด้วยน้ำปลาแล้วก็ชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายแล้วครับเอาพริก ตามไว้หรือไว้หรือปั่นนะครับเนาะ อ่ะมาครับผม จวดไปรอมันสุกนะครับผมไป อ่าครับผมนี่เสือติดมันบักบกไข่หำนะครับ อันนี้เป็นเมนูลวกจิ้มนะครับเนาะ ของแท้ครับผมของแท้แซ่บๆเหมือนกันครับเมนูที่สอง อูเพียบักบกกับเสือติดมันเนาะครับเนาะ เมนูที่สองครับผม จัดไป ติดมัน เสือกรอบเสือแข็งกับบ่ปานใดนะครับเนาะ ฆ่ากันไป ได้เช่นกันครับผม อันนี้เป็นให้เป็นอูเพีย นะครับ อันนี้กับปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ไปครับผม รอให้สุกนะครับเนาะ ไปเป็นอูเพีย บักบก ติดมันนะครับเนาะ ติดมันติดมันเสือมันแข็งนะครับสำหรับยามเสาร์นะครับการตกตอนซ้ายมาเสือจากบัวคอยเหลือนะครับจะเหลือแต่เป็นพวก มันธรรมดาทั่วไปนะครับเนาะนี่คืออูเพียนะครับเนาะ ต่อด้วยเมนูที่สามซอยจุครับผม แล้วแต่คนชอบคนมักนะครับเนาะอันนี้คือไข่หลังหรือไข่ดันนะครับเนาะ จะเฮ็ดเป็นซอยจุนะครับ ขึ้นอยู่คนชอบนะครับว่ามันฉุนหรือบ่ฉุนตัวของส่วนมากเนื้อวัวมันบ่ฉุนปานใดนะครับ เนื้อวัวบ่ค่อยฉุน เพิ่นบอกว่าเอามันแข็งแหน่ยามเช้ากับพ่อมีครับ งัวหลุนๆนะครับบ่ถึงว่าตัวใหญ่นะครับเนาะ นี่ มันขึ้นอยู่กับตัวส่วนของวัวนะครับ ว่าได้อันน้อยอันใหญ่นะครับเนาะ เสียงกรอบๆเลย เคาะดังเป๊กๆๆๆเลยแข็ง บ่มีเขียวอย่าคิดนะครับเด้อ นี่ จะมีแต่พอตอนเช้าตอนสายบ่เหลือเด้อครับเด้อ ของแท้อันนี้ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุง เพื่อจะให้แก็บมาเอา นะครับเนาะ เพื่อจะให้แก็บมาเอา อันนี้จุจิ้มน้ำจิ้มแจ่วขมนะครับเนาะ ไปผักด้วยนะ ไปครับผม